เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็มองว่าน่าจะยังคงมีความผันผวนในระหว่างวันค่อนข้างมากนะคะ หลังจากที่มีการดิ่งลงในรอบ สาม วันทำการที่ผ่านมาติดๆกันนะคะ ก็ลงไปมากกว่า ห้าสิบ จุดแล้วนะคะ คาดว่าวันนี้ดัชนีหุ้นไทยอาจจะมีการดีดตัวสลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ แต่ถ้ามุมมองโดยภาพใหญ่แล้วเราก็ยังมองว่าไม่น่าจะขยับไปไหนได้ไกลมากนักนะคะ ถ้าพิจารณาจากเรื่องของฟันฟลอของต่างชาตินะคะ ในช่วง สอง วันทำการที่ผ่านมาคือขายค่อนข้างหนักทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็อนุพันธ์นะคะ โดยเมื่อวานนี้ต่างชาติยังคงขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องอีก สามจุดหก พันล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดอนุพันธ์ก็ถือสัญญาด้านฝั่งขายสุทธิอยู่ที่ สองจุดสอง พันล้าน เอ่อ สองจุดสอง พันสัญญานะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีกลุ่มสถาบันเข้ามา ร่วมแจมด้วยนะคะ คือขายหนักทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ เริ่มขายในส่วนของตลาดอนุพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยในตลาดหุ้นเนี่ยกลุ่มสถาบันก็ ขายสุทธิไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถือขายสุทธิอยู่ในตลาดอนุพันธ์ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สัญญานะคะ ตรงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันเพิ่มเติมสำหรับตลาดหุ้นถึงแม้ว่าคาดว่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นได้บ้างนะคะ ในใน ช่วงระหว่างวันของวันนี้นะคะ คิดว่า ตัวอัพไซด์ไม่น่าจะไปได้ไกลมาก แต่แรงเหวี่ยงระหว่างวันค่อนข้างสูงนะคะ คิดว่าในช่วงนี้นักลงทุนอาจจะ ยังคงมองหาปัจจัยใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็รอความชัดเจนอยู่ หนึ่งถึงสอง ประเด็นก็คือ ในเรื่องของการประชุมกนง.ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็มีการคาดการณ์กันในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าทั้งนี้คงต้องรอความแน่นอนที่จะเกิดขึ้นในการตัดสินใจของกนง.ในวันพรุ่งนี้นะคะ แรงกดดันจากทาง ฝั่งทางกระทรวงการคลังทางรัฐมนตรีคลังก็ยังดูค่อนข้างมากอยู่นะคะ แต่ว่าในแง่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเวลาตัดสินใจในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็คงต้องพิจารณาในแง่ของเอาลุคที่มองไปข้างหน้านะคะ ต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของ เงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ในการดูแลค่าเงินบาทก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเลือกใช้ในส่วนของมาตรการอื่นๆเข้ามาเสริมนะคะ ส่วนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเรายังคงคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดอยู่นะคะ สัก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแง่ของกรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้เรามองที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นะคะ อย่างที่บอกก็คือเราคาดการณ์จะเห็นความผันผวนในระหว่างวันที่ค่อนข้างสูงในระหว่างที่ยังรอจับตาในเรื่องของกนง.ซึ่งเป็นปัจจัยภายในนะคะ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องของเอ่อ ทางด้านการเมืองภายในที่ต้องติดตามความร้อนแรง ในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพรบปรองดองหรือว่าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะยังคงต้องติดตามต่อเนื่องนะคะส่วนปัจจัยภายนอกคงให้น้ำหนักเรื่องความวิตกกังวลของนักลงทุนที่มีต่อเรื่องการปรับลดตัว คิว อี ของทางสหรัฐนะคะก็คงต้องตามต่อไปเรื่อยๆนะคะในแง่ของหุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นเราคงสัดส่วนของพอร์ตที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจนกว่าจะมีความชัดเจนของปัจจัยไปในทางใดทางหนึ่งนะคะก็ยังคงถือ สามารถ iMobile นะคะ ซี พี เอฟ เอ็น ที วี เค เค นะคะวันนี้ปรับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวก็คือตัว Land House นะคะราคาหุ้นเนี่ยถือว่าปรับลงไปค่อนข้างมากนะคะเราก็มองว่าน่ามีลุ้นเรื่องของการดีดตัวในระหว่างที่รอการประชุมกนง.นะคะซึ่งถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตาม consensus จริงเนี่ยก็มองว่าบ้านน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้อานิสงส์ในเชิงบวกนะคะ ก็ให้รอไปทำกำไรแถว สิบสาม บาทนะคะ ในแง่ของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะวันนี้เพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว Land and House นะคะก็ในรายละเอียดก็คือมองในแง่ของการที่หุ้นปรับลดลงมาค่อนข้างมากนะคะเอ่อก็ปรับลงมารวดเร็วจากระดับแถวแถวสิบสาม บาทนะคะตอนนี้คือต่ำสิบสอง บาทไปแล้วนะคะระยะสั้นก็คงมีลุ้นเรื่องของดอกเบี้ยนะคะเอ่อถ้ามีการปรับลดนะคะแล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคประกอบด้วยก็ราคาหุ้นเข้าเอ่อเขต oversold เข้าไปทุกทีแล้วนะคะถ้ามองในแง่ของในเชิงพื้นฐานเองแล้วเนี่ยก็มองว่า ความคาดหวังราคาหุ้นเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างมากนะคะในขณะที่ความคาดหวังเรื่องการ growth ของตัวบริษัทเนี่ยเรามอง growth ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้นะคะเราก็มองว่าน่าสนใจนะคะในแง่ของปัจจัยบวกจากการลงทุนในโครงการเช่าใหม่นะคะซึ่งน่าจะมีข้อสรุปเข้ามา ข้อสรุปเข้าลงทุนโครงการศูนย์การค้าเพื่อเช่ารอบๆกทมอีกหนึ่งแห่งนะคะและมีแนวโน้มที่จะเข้าประมูลโครงการเช่าที่สวนลุมไนท์ด้วยนะคะตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของโมเมนตัมการจองเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะโดยในสี่เดือนที่ผ่านมามียอดจองไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะก็คิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ถ้าเทียบกับเป้าการจองในปีนี้นะคะที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะในส่วนของโครงการคอนโดมิเนียมนะคะในส่วนของ High End เนี่ย ในในส่วนของ High End ใหม่ที่ บางกอกสเตชันนะคะมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะมียอดมีการยอดมีการตอบรับยอดจองได้ดีนะคะจองไปแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากเปิดขายมาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะคะทิศทางตลาดบ้านเนี่ยเรามองว่าน่าจะยังคงค่อนข้างสดใสนะคะแล้วก็การเจาะตลาดคอนโดของ Land House ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะตอนนี้เนี่ย จุดเข้าซื้อนะคะก็มองไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะคะแล้วก็ให้ทำกำไรแถว สิบสาม บาทตัดขาดทุนที่ สิบเอ็ด บาทค่ะส่วนหุ้นตัวอื่นเรายังคงไว้นะคะก็จะมีตัว คิว ที ซี ที่เพิ่งแนะนำเข้าไปเมื่อวานนะคะแล้วก็มีตัว เอ็น ที วี สามารถ iMobile แล้วก็ตัวสุภาลัยค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ